ต่อกันที่จังหวัดเชียงใหม่กันนะฮะเรื่องของตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่นะเขามีโครงการที่ช่วยเหลือดูแลประชาชนนะครับในโครงการ
ค่ะ
Smart Safety Zone 4.0 ครับรับฟังปัญหาของชาวบ้านแล้วก็ร่วมแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะครับโดยร่วมกับภาคีเครือข่าย Big Six ครับ พันตำรวจเอกภูวนาถดวงดีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่พร้อมกำลังตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ร่วมกับสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่ประธานชุมชนเชียงมั่นคณะกรรมการชุมชนและภาคีเครือข่าย Big Six ลงพื้นที่ชุมชนเชียงมั่นในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ครับเพื่อขับเคลื่อนโครงการ Smart Safety Zone 4.0 รับฟังปัญหาภายในชุมชนแล้วก็เดินสำรวจในพื้นที่ชุมชนเชียงมั่นตรวจสอบปัญหาที่ได้รับแจ้งไว้ในที่ประชุมนะครับโดยพบว่ามีปัญหาความเดือดร้อนในชุมชนทั้งการลักลอบงัดแงะลักเล็กขโมยน้อยทรัพย์สินของวัดเชียงมั่นครับปัญหาของกลุ่มวัยรุ่นที่จะมามั่วสุมกันที่ถนนด้านหลังวัดเชียงมั่นแล้วก็การจอดรถอันเป็นการกีดขวางการจราจรในชุมชนอีกด้วยนะครับ
ด้านผู้กำกับการสถานีตำรวจเมืองเชียงใหม่ก็กล่าวว่าโครงการ Smart Safety Zone 4.0 ต้องให้ประชาชนเป็นศูนย์กลาง รับฟังปัญหาความต้องการและนำไปขับเคลื่อนเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของประชาชน การลงพื้นที่ครั้งนี้จะได้นำปัญหาของประชาชนนำไปหาแนวทางแก้ไขร่วมกับภาคีเครือข่าย Big Six ต่อไปค่ะ